ครับสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็วัยรุ่นด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรต ShieldBetta ช่องเกี่ยวกับปลากัดสำหรับโฮมบรีดโดยเฉพาะเลยนี่นั้น ปลาสวยเลยคลิปนี้ นะวันนี้ผมพามาเรปลากันอีกแล้วนะเปิดแบ่งนะครับเป็น Black Star นะ Copper Gold นะครับแปลตรงตัวเลยก็คือมันมีมุกตามตัวนะครับแต่ตัวนี้ยังลอกไม่สุดนะนั้น ไม่ก็เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงสักพักหนึ่งสีก็ไหลเข้านะ แหลงทำไมแบบนี้ก็ขายไม่ออกเลยอืมนะ <laughs> ก็ต้องแหลงกันตามตรงนะแต่ชัดลูกมีมุกแน่นอนนะเอาไปทำนะครับใครอยากได้ตัวเมียนะครับ หรือตัวเมียนะครับนี่ตัวเมีย นะ เอ่อ ผมแท้ไม่ให้นะครับนี่ตามนี้นะครับ แต่อาจจะไม่สวยนะก็แถมๆไปละกันนะเดี๋ยวจะมาเล่าสเปคต่อนะใครมีปากกาก็จดใครไม่มีก็ไม่ต้องจดฟังเอาอย่างเดียวนะครับตัวนี้ไซส์ หนึ่งจุดสอง นะนี่เห็นไหม หน้าโค้งสวยนะตัวนี้นี่เห็นไหม เออตำหนิมีที่หางนะที่หางที่หางเห็นไหมเห็นไหม เออมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยสวยเลยแต่ราคามันก็ลงมาหน่อยนึง นะตัวนี้ตะเกียบแตกสองเห็นไหมทั้งสองข้างนะ แล้วก็ใช้น้ำนะครับใช้น้ำเดี๋ยวหันมาหน่อยหันมาหน่อยอันใช้น้ำนะครับตัดลงมาคม นะหางกลางตึงแหละแล้วก็กระโดงฐานกว้างนะครับนี่เห็นไหม ฐานกว้างแผ่นใหญ่เลยแหละนี่เห็นไหม หน้าสวยนะตัวนี้ โค้งอย่างกับลูกปืนนะงั้นใครอยากลองก็เอาเลย <laughs> นะ ตัวข้างหลังก็สวยไม่แพ้กันนะครับใครที่สนใจนะก็ทักเข้ามานะเดี๋ยวถ่ายให้นะครับไม่ก็รอหน้า YouTube นะเอา นะครับใครที่มีกำลังซื้อนะติดต่อตามตามตามช่องทางที่ทิ้งไว้นะครับเหนื่อยนะเหนื่อย เหนื่อยจริงนี่เอา นะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้จะได้มีปลาสวยๆแบบนี้ไว้รับชม ครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีเด็กๆ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ตาด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตานะนะหลานๆโอ้ย
แอมชอบกดไลค์ ไม่ชอบกดแชร์ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำปลาและคลิปต่อๆไปด้วยนะ
โอส กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และปลาสวยๆจากช่องชิวเบต้า
เฮ้ยเฮ้ยใครยังไม่ทำตามนะฮะทำตามเดี๋ยวนี้นะนะเฟ้ยอย่าให้รู้นะ
อืมๆเมื่อกี้มัน มีคนยังไม่ทำตามอย่างนั้นเหรอ?